สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะ เอาบรรยากาศอ่าสนามบินอ่าเบอร์มิงแฮมมาฝากพี่น้องกันเนาะจ้ามื้อนี้ลูกชายเพิ่นก็ได้มารับเอ้ยมาส่งอ่าอยู่สนามบินเบอร์มิงแฮมอ่าสิมาขึ้นเครื่องอยู่นี่ปกติสิไปขึ้นเครื่องอยู่อ่าฮีทโธรว์แต่ทีนี้มันไกลบ้านเนาะจ้าก็เลยอ่ามาขึ้นเครื่องอยู่เบอร์มิงแฮมกันเลยเอาบรรยากาศเอ่ออยู่สนามบินมาฝากกันจ้าก็เป็นสนามบินน้อยๆหนึ่งเด้อจ้าอันนี้ก็สิไปต่อเครื่องอยู่
Really?
อ่าดูไบเนาะจ้ะสิอ่าจากอ่า เบอร์มิงแฮมก็หกชั่วโมงไปถึงดูไบก็หกชั่วโมงแล้วก็เอ่อไปดูไบ
Where we go darling? forty-four.
ไป
Oh, there.
เอ่อสุวรรณภูมิก็หก ชั่วโมงก็เป็นสิบ
Right, we go back to Thailand now.
สองชั่วโมงกันเนาะจ้ะ
Where we go to Dubai, we go to Dubai first.
บรรยากาศ อยู่เนี่ยก็สิเป็นน้อยๆเนาะก็สิ บ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะจ้ะก็สิพากันย่างไปหาอั่นหม้องขึ้นหม้องนั่งกันเนาะจ้านี่ก็คือถึงแล้วเด้อจ้าพี่น้องอันนี้ถึงดูไบกันแล้วก็เลยได้มาเห็นก็เลยอยากเอาวิดีโอเก็บแบบไว้เนาะจ้าเป็นเอ่อที่ระลึกเนาะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ไก่มาดูไบมาสนามบินดูไบเด้อจ้าก็บ่ได้ไปเที่ยวไปหยังดอกจ้า
We drop to Dubai.
งามงามเบิ่งต้นตาลเพิ่นเขาเฮ็ดไว้ดีดีจ้าก็อั่น
You see where we go.
<laughs> บ่บ่เคยเห็นบ่ได้เห็นเนาะจ้าก็เลยเอาเก็บไว้อ่า
You're off. Bye bye.
สนามบินดูไบก็งามคือกันจ้ะพี่น้องมีอิหยังแปลกตาแปลกใจเด้อจ้ะพี่น้องมักหลายก็คือมันสิมีร้านทองแหมจ้ะพี่น้องร้านทองแบบงามงาม
ดูไบที่ดูไบ
อันนี้ก็อ่าในในระหว่างทางที่ย่างสิไปขึ้นเครื่องย่างไกลมากมากเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันนั่นอยู่ไกลมากมากเลยเนาะจ้ะอันหม้องที่เราสิไปขึ้นเครื่องน่ะก็เลยเฮ็ดวิดีโอซะเลยแฟนไก่เลาก็ย่างเลาบ่เคยย่างไกลปานนี้จักเที่ยแต่ละโตนแต่ละโตนเด้อจ้ะแต่ก็ยังดีมันมีลิฟต์ให้เราเอ่อคือจั่งอยู่สุวรรณภูมิอยู่เลยเนาะจ้ะเนาะไก่ก็ย่างเล่นย่างหัวไปจ้ะนี่จ้ะก็อู้ยเบิ่งดูพี่น้องทองมีแต่เส้นงามงามอ่ามีแต่เส้นงามงามมีตั้งแต่แหวนก็งามงามเลยจ้ะเป็นของเอ่อเมืองเพิ่นเนาะจ้ะเนาะก็งามมากมากเลยจ้ะอยากได้แท้น้อ <laughs> ก็แค่ได้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเลยเอามาฝากพี่น้องกันจ้ะก็สิถึงใกล้สิถึงแล้วล่ะเขาบอกว่าเหลืออีกสิบนาทีเท่านั้นเด้ว่าซั้นมามาดามเหลืออีกสิบนาทีว่าซั้นว่านะไก่ก็เลยฟ้าวจ้ำจ้ำเอาเนาะจ้ะก็สิบ่ทันได้บ่ไกลปานใดก็มีร้านพวกอั่นของอิหยังต่างๆคือจั่งสุวรรณภูมิเรานั่นล่ะจ้ะพี่น้องก็สิใหญ่
Where only other then?
แหน่จักหน่อยอันนี้เป็น last person เด้อจ้ะพี่น้องเกือบตกเครื่องเลยจ้ะพี่น้องเพิ่นรอพวกไก่แค่สอง
<laughs> Not think so.
คนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะก็
Really?
เพราะว่าคือย่างไกลอีหลีอะแล้วทีนี้อืมก็แฟนไก่เลาก็ย่างช้าจักหน่อยเนาะจ้ะบัดนี้ก็จ้ำเอาขนาดหนักเลยจ้ะพี่น้องนี่ก็ขึ้นเครื่องจ้ะพี่น้องขึ้นเครื่องสิกลับเมืองไทยเราแล้วจ้าก็มาถึงเมืองไทยโดยสวัสดิภาพเนาะจ้ะพี่น้องก็รอเอากระเป๋ากันอยู่เนาะจ้ะเนาะก็รอเอากระเป๋าไปโรงแรมกันเนาะจ้ากระเป๋าก็อั่น ใหญ่กระเป๋าใหญ่สองอันเนาะจ้ะ ก็สิรอเอากระเป๋าก่อนแล้วก็สิไปสนามบิ ไอ้ ก็สิมี อ่า รถของโรงแรมไปรับดีดีเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้ใกล้สนามบิน บ่ไกลจากสนามบินเลย ปกติพวกก็สิไปอยู่ อ่า อ่า อิหยังเกาะ ทองหล่อ พวก อั่น สุ สุขุมวิทจั่งซี้แหม ทีนี้ไก่ว่ามันนั่น แฟนไก่เลาว่ามันไกลแล้วมันก็ อั่น ออก มันก็ไกลแล้วมันก็วุ่นวายอยู่ในเมือง ไก่บ่ค่อยมักซั้นเดะ แล้วแฟนไก่เลาก็บ่มักนำนั่นล่ะ นี่แล้วไก่มาถึงโรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า แล้วเพิ่นก็เอาน้ำ อ่า ตะไคร้มาให้เราพร้อมเลยจ้ะพี่น้อง บริการดีดี พวกไก่มาเป็นครั้งที่สองแล้วก็คือว่าดีมากมากเลยเนาะจ้ะ คันผู้ใด อ่า สนใจก็มาได้เด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็บริการ อ่า ไปรับฟรีพร้อมเด้อจ้า นี่ก็เป็นห้องสวีทก็ถึงห้องเรียบร้อย เช็กอินหยัง เช็กอินอิหยังเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ก็เป็นห้องใหญ่กว้างขวางมากมากเลยจ้า แล้วก็ดีมากมากเลยเด้อจ้าเนาะ นี่ล่ะ เอา เอ่อ บรรยากาศอยู่ในห้องมาฝากพี่น้องกันเนาะจ้า เผื่อผู้ใดสนใจที่สิอยากมาเที่ยวเมืองไทย ราคาก็บ่ได้ต่างกันเลย เอ่อ จากหม้องอื่นเนาะจ้าเนาะ ก็ราคาก็บ่ได้แพงจนเกินไปที่เราสิจ่ายบ่ได้เนาะ ไก่ก็มาอยู่แค่สองคืนหนึ่งก็แฟนไก่เลาก็เมื่อยเลาก็บ่อยากไปต่อเครื่องอีก แล้วก็น้องไก่น้องชายไก่ก็สิมารับอยู่ อ่า โรงแรมเด้อจ้าเนาะ อันนี้ล่ะเอาบรรยากาศนี่เด้ก็ยังเห็นเป็นมีเครื่องบินอยู่เด้อจ้าพี่น้อง แต่ก็บ่ได้ยินเสียงเครื่องบินเด้อจ้า แค่เห็นซื่อๆเนาะจ้า เอาคลิปดีๆมาฝากพี่น้องกันจ้า